เป็นร้านอาหารตามสั่งที่อยู่เงียบๆ แต่อร่อยตะโกน ถือเป็นอีกหนึ่งร้านนอกกระแสของราชวัตรเลยก็ว่าได้ เพราะไม่ได้อยู่ในโซนยอดฮิต ขับผ่านไปผ่านมาบ่อยมาก แต่ไม่เคยลองเลย ชื่อร้านแหลมทองจำไว้ให้ดีค่ะ เพราะต่อจากนี้จะเป็นร้านประจำของเรา ร้านนี้ขายอาหารตามสั่งเมนูน่ากินมาก ที่เด็ดๆ เลยคือซุปเปอร์เนื้อน่องลายและลาบทอด เจ้าของใจดีเป็นกันเองสุดๆ เสียดายวันนี้หมูกรอบกับปลากรายหมด ฝากไว้ก่อนเถอะ นี่เลยซุปเปอร์น่องลายพระเอกของวันนี้ อุ้ยเนื้อน่องลายกับเอ็นตุ๋นนะยังเปื่อย น้ำซุปแซ่บจี๊ดจ๊าดแต่ก็ไม่จัดเกินไป ชามนี้อร่อยมาก ลาบทอดนี่เขาว่าเด็ด ตอนแรกคิดว่าจะปั้นมาเป็นก้อนทอดมาแข็งๆ แต่ทอดมาแบบนี้กรอบดี ครบรสหอมสมุนไพรและข้าวคั่วดีมากก็หมึกผัดไข่เค็ม หุยปลาหมึกเขาดีจริงๆอะชิ้นใหญ่แล้วก็เนื้อเด้งเลย อร่อยกว่าที่คิดค่ะ ผัดผักคะน้า คะน้าอ่อนดีมากเลย หมูหมักนุ่ม ใครผ่านมาแถวนี้แวะเข้ามาเหอะไม่ผิดหวัง ร้านอยู่ต้นๆถนนนครชัยศรีเลยใกล้สี่แยก เปิด 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ